น้าสินมาไหว้พระนะครับ วัดกลางบ้านสังขะนะฮะ นะฮะ ก็บอกว่าถ้าหากได้เงินรางวัลอีกนะฮะ แกก็จะวิ่งรอบละ 10,000 บาทนะครับ รอบละ 10,000 บาทนะครับ 100,000 บาทฮะ น้าสินจัดให้เลย 10 รอบ จัดไป โอเค
ถือว่าแน่นะ เข้าใจดูดีละ โอ้ย
นะฮะ เร็วๆ หน่อยครับ เร็วๆ หน่อย ได้กี่รอบแล้วน้าสิน ได้กี่รอบแล้ว สามรอบแล้วนะครับ นะฮะ เหลืออีกเจ็ดรอบนะครับ ผ่านไปเกือบครึ่งทางแล้วนะครับ เร็วๆ
มีความสุขแฮงเนาะ
<laughs> นะฮะ น้าสินก็จะได้มาวิ่งแก้บนนะฮะ แมตช์แสนนะฮะ นะฮะ
เฮ็ดได้เนาะ เนาะ
นะฮะ ใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อนะครับ นะฮะ วัดกลางบ้านสังขะนะครับ น้าสินบนสองครั้งนะฮะ ประสบความสำเร็จทั้งสองครั้งเลยนะครับ ฮะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ
พี่ไปยายเราเห็น
เอามา มา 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 ใครจะไปวิ่งเป็นเพื่อนน้าสินน่ะ นามาเลย
แรงหน่อยสักรอบ
นะฮะ เด็กๆ ก็ช่วยกันนะฮะ วิ่งเป็นกำลังใจให้กับน้าสินนะครับ
ก็เดินด้วย
ช้าๆ ลูก ช้าๆ
เพลงมันเก่งอยู่แล้ว ตัวเล็ก เดินด้วย วิ่งด้วย
วิ่งเดินไปด้วย ต้องมีไม้มาค้ำแล้วก็วิ่ง
โอ้ย ขี่รถดิ
โอ้โห วิ่งเร็วกว่ารถนะครับ แซงรถไปเลยนะครับ ได้กี่รอบแล้วน้าสิน ห้ามโกงรอบนะ รอบที่สี่แล้วนะครับ
มาแรงเนาะ
กี่รอบแล้วนะสิน7 รอบแล้ว มาแล้วครับ น้าสินนะครับ รอบที่เท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ลิ้นเริ่มห้อยแล้วนะครับ ลิ้นเริ่มห้อยแล้วนะครับ
กินได้มันก็จุกเลยเนาะ รอบที่7มาจากไหนอีก
ไม่เชื่อถามไอ้หยองดูอ่ะไอ้หยองมันไม่โกหกอยู่แล้วอ่ะ
ให้เขานับให้เลย ที่สบายใจเขาเลย
รอบที่เท่าไหร่แล้ว
เอาเลยนับเลย เอาที่เท่าไหร่นับไปเลย
รอบที่9ไปรอบที่10
เอาอีกเอาอีก
อันนี้รอบสุดท้ายใช่ไหมฮะรอบสุดท้าย นะฮะ เกินไม่ว่านะฮะขอแต่อย่าให้ไม่ครบนะครับนี่ฮะกองเชียร์นะฮะกองเชียร์
แล้วเขาก้าวยาวแล้วนุ่นทางนู้น
กองเชียร์
ลุงสีต้องวิ่งเหมือนเสื้อเหลืองน่ะ
เอานะครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับรอบที่10แล้วนะครับนะฮะอะไรก็ทำได้นะฮะน้าสินนะฮะรอบสุดท้ายแล้วครับรอบที่10แล้วนะครับสุดยอดจริงๆนะฮะมนุษย์คนนี้นะฮะ วิ่งรอบสระ10 รอบนี่ไม่ได้ธรรมดาเลยนะฮะ น้าสินทำเสร็จแล้วนะครับ นะฮะ รอบที่10แล้วนะครับ นะฮะ อ่ะ ถามความรู้สึกหน่อยสิเป็นยังไงเหนื่อยไหม
มันไม่เหนื่อยเท่าคนนั่งขับรถตามหรอกครับ
คนขับรถตามเหนื่อยใช่ไหม
ถือกล้องตามเหนื่อยมาก เหนื่อยมาก
ๆนี่แค่แมตช์แสนนะถ้าแมตช์ล้านจะวิ่งยังไงไหวนี่
100 รอบ
แมตช์ล้านนี่100 รอบใช่ไหมวิ่ง4 วันนะฮะ
ถ้าจะเอา100 รอบ ขอให้ คนถือกล้องไปก่อนเลยสัก20
นะฮะนี่ฮะน้าสินวิ่งได้
รอบเดียวยังไม่ช่วยเราอ่ะ
นะครับ
โอ้โห
สุดยอดจริงๆนะครับ
หลายนะ